KFC ร้านไก่ทอดที่ครองอันดับหนึ่งในประเทศไทยมาหลายสิบปี แต่เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าในประเทศบ้านเกิดของเขาอย่างอเมริกาเนี่ยเขาบริหารกันเละเทะแทบจะไม่เป็นท่าเลยนะครับ มันเกิดอะไรขึ้นกับบริษัทของเขา เขาทำอะไรผิดพลาดไปตรงไหน ในวิดีโอนี้ผมจะมาวิเคราะห์ และให้บทเรียนที่เราสามารถเรียนรู้จากการผิดพลาดของเขา และเอามาปรับใช้กับธุรกิจของเราได้ครับ สวัสดีครับ ผมโจนะครับ ในช่องนี้ผมจะมาวิเคราะห์เกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจ เศรษฐกิจ และการเงินที่มันสำคัญสำคัญให้เพื่อนๆฟังกันครับ ผมมั่นใจนะครับว่าถ้าพูดถึงบริษัท KFC เนี่ย คนไทยของเราส่วนใหญ่ก็จะนึกถึงร้านไก่ทอดที่มีชื่อเสียงที่สุดในประเทศของเรา แล้วเรื่องรสชาติเนี่ยมันจะถูกปากหรือไม่ถูกปากใครมันอาจจะขึ้นอยู่กับแต่ละคนเลยนะครับ แต่ในโลกของธุรกิจเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าเราต้องเอาตัวเลขมาดูครับ เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าบริษัท KFC เขาขายไก่ได้มากกว่าวันละ 800,000 ชิ้นต่อวันเลยนะครับ บริษัทอื่นๆในประเทศไทยเราผมมั่นใจครับว่าคงไม่มีใครสามารถทำได้เหมือน KFC หรอกครับ และถ้าใครบอกว่าความสำเร็จของ KFC เนี่ยมาจากรสชาติไก่ทอดที่อร่อยที่สุด คนคนนั้นอาจจะกำลังเคลิ้มตามการตลาดของ KFC อยู่ก็ได้นะครับ เพราะว่าถ้าใครทำธุรกิจร้านอาหารเนี่ยจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าเรื่องรสชาติมันเป็นอะไรที่ลอกเลียนแบบกันได้ไม่ยากเลยนะครับ มันเป็นแค่หนึ่งในปัจจัยเท่านั้น แต่ปัจจัยที่สำคัญกว่านั้นที่ทำให้ KFC ประสบความสำเร็จจนถึงทุกวันนี้เพราะว่าเขาทำการตลาดเก่งครับทำให้หลาย ๆ คนในวงการการตลาดเนี่ยเขาบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยนะครับว่า KFC เป็นบริษัทการตลาดที่ทำไก่ทอดเก่งเท่านั้นเองครับ เมื่อวันก่อนผมไปค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับแฟรนไชส์ของ KFC เนี่ยแหละครับ แล้วผมไปเห็นคอมเมนต์หนึ่งที่มันเตะตาผมครับ คอมเมนต์นั้นบอกว่าคิดสูตรเองดีกว่าไหมทำแบรนด์เป็นของตัวเองจะไปเสียค่าแฟรนไชส์ให้กับเขาทำไม ผมสังเกตเห็นนะครับว่าหลาย ๆ คนที่ทำธุรกิจเนี่ยไม่ได้สนใจเรื่องการทำ branding ขนาดนั้นครับ อย่างที่ผมเคยบอกไปครับว่าการที่เรามี branding ที่ดีเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในการทำการตลาดเลยนะครับ ผมจะยกตัวอย่างง่าย ๆ ให้ดูนะครับ ถ้าเราพูดถึงเครือเซ็นทรัลเนี่ยคงไม่มีใครไม่รู้จักหรอกถูกไหมครับ เพื่อนๆคิดว่าเขามีเงินทุนเยอะพอมีทำเลเยอะพอที่จะสามารถทำแบรนด์ไก่ทอดของตัวเองได้ไหมครับ แน่นอนครับแค่ในพริบตาเดียวเขาก็สามารถทำแบรนด์ไก่ทอดของตัวเองขึ้นมาได้แล้วครับ แต่เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าเครือเซ็นทรัลเขาไม่ทำแบรนด์ของตัวเองนะครับ เขาไปซื้อแฟรนไชส์ของ KFC มาทำครับ เราจะเห็นนะครับว่า branding ของ KFC ในประเทศไทยเราเนี่ยเป็นอะไรที่แข็งแกร่งมากๆเลยนะครับ แต่เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าถ้าเราตัดภาพไปที่ประเทศบ้านเกิดของเขาอย่างประเทศอเมริกาเนี่ยร้าน KFC ไม่ได้เป็นตัวเลือกต้นๆสำหรับคนที่มองหาไก่ทอดเลยนะครับ เพราะถ้าใครเคยใช้เวลาอยู่ในอเมริกาเนี่ยจะรู้นะครับว่าถ้าคนอเมริกันอยากจะซื้อไก่ทอดเขามักจะไปร้านป๊อปอายหรือไม่ก็ Chick-fil-A ครับ เพราะว่า KFC ในประเทศเขาเนี่ยบริหารกันค่อนข้างจะเละเทะเลยครับ เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าทำไม เพราะว่าในต่างประเทศเนี่ยบริษัท KFC เขามีเรื่องอื้อฉาวเยอะมากเลยนะครับ เช่นในปี 2013 มันมีคลิปคลิปหนึ่งครับหลุดออกมาที่พนักงานของ KFC เนี่ยเอาอาหารที่ทำไว้แล้ว 3-4 วันไปใส่ถุง แล้วกลับไปขายใหม่ในวันต่อไปครับ ซึ่งในวิดีโอนั้นน่ะพนักงานก็ได้บอกว่าผมอยากจะให้ทุกคนรู้ว่านี่แหละคือสิ่งที่ผมทำตอนที่ปิดร้าน ซึ่งเรื่องอะไรพวกนี้มันจะจริงหรือไม่จริงมันไม่สำคัญนะครับ แต่ที่สำคัญคือบริษัท KFC เขาเสียภาพพจน์ไปแล้วไงครับ เรื่องอื้อฉาวพวกนี้มันมีเยอะมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของซัพพลายเออร์ของเขาในประเทศจีน ที่เอาเนื้อสัตว์ที่เสียแล้วไปรวมกับเนื้อสัตว์ที่ดีอยู่แล้วส่งขายให้กับบริษัทแม่ของ KFC อย่าง Yum Brands นะครับ ในประเทศออสเตรเลียก็มีคนเจอไก่ดิบ และประเทศแอฟริกาใต้ก็มีคลิปหลุดออกมา มีคนแอบถ่ายพนักงาน KFC เนี่ยแหละครับ เอาไก่สดวางไว้กับพื้นถนนแล้วก็ใช้สายยางฉีดเพื่อทำความสะอาด แต่อย่างที่ผมบอกเลยครับว่าอะไรพวกนี้ถึงแม้มันจะเป็นเรื่องไม่จริงก็เถอะครับ สิ่งที่เขาจะต้องเสียแน่นอนเลยเนี่ยคือเสียชื่อเสียงและเสียภาพพจน์ครับ และชื่อเสียงและภาพพจน์เนี่ยแหละครับมันจะเอากลับมายากมากๆเลยนะครับ และถ้าเพื่อนๆคนไหนไปเที่ยวอเมริกาหรือว่าใช้ชีวิตอยู่ในอเมริกาสักพักเนี่ยแล้วเคยเข้าไปร้าน KFC จะรู้นะครับว่าหลายๆร้านเขาค่อนข้างจะทรุดโทรมเลยนะครับ บริษัทใหญ่ขนาดนี้ทำไมเขาถึงปล่อยให้ร้านของตัวเองเป็นได้ถึงขนาดนี้ครับ เหตุผลหลักๆเลยก็คือบริษัท KFC ตั้งแต่เขาเริ่มขยายสาขาออกไปต่างประเทศเยอะๆแล้วเนี่ยครับเขาไม่ค่อยสนใจตลาดในประเทศเขาเท่าไหร่ครับ เพราะเขาพบว่าต่างประเทศเขานิยมแบรนด์ KFC มากกว่าคนในประเทศของเขาครับ มากกว่า 60% ของรายได้ทั้งหมดของบริษัทเขามาจากประเทศแถบบ้านเราครับ หลักๆเลยก็จะเป็นประเทศจีนเนี่ยแหละครับ มันเป็นเรื่องที่ไม่น่าแปลกใจนะครับที่บริษัท KFC เขาจะเอาคนเก่งๆในองค์กรของเขามาโฟกัสการทำงานในประเทศภูมิภาคของเราครับ เพราะว่าอย่างแบรนด์ KFC ในบ้านเราเนี่ยเขาโตเลข 2 หลักทุกปีเลยนะครับ ถ้าเรามาพูดกันตามความเป็นจริงแล้วเนี่ยปัญหาที่บริษัท KFC เขาเจออยู่ในระยะเวลาที่ผ่านมา มันเป็นปัญหาที่ร้านอาหารทุกๆร้านนะครับที่กำลังขยายสาขาไปเยอะๆ หรือว่ามีสาขาแฟรนไชส์เยอะๆเนี่ยเขาเจอกันครับ แต่เพื่อนๆรู้ไหมครับว่ากุญแจสำคัญของมันเลยก็คือ มันอยู่ที่ว่าใครจะสามารถบริหารได้เก่งกว่ากันเท่านั้นเองครับ ซึ่งเราก็เห็นแล้วนะครับว่าบริษัท KFC เขาทำได้ไม่ดีพอสมควรในประเทศบ้านเกิดของเขาครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่ทำธุรกิจร้านอาหาร และอยากจะขยายสาขาในอนาคตเนี่ยเราสามารถเรียนรู้จากความผิดพลาดของเขาได้ครับ บทเรียนที่1ครับคือเรื่องของซัพพลายเออร์ครับเพราะเพื่อนๆรู้ไหมครับว่าซัพพลายเออร์พวกนี้เขามีอำนาจกับร้านของเรามากกว่าที่เราคิดนะครับ เพราะว่าถ้าร้านเราจะสามารถขยายสาขาหรือว่าเปิดแฟรนไชส์ได้เยอะๆเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือซัพพลายเออร์ครับ เพราะไม่ว่าร้านเราจะมีเชฟที่เก่งแค่ไหน แต่เรามีซัพพลายเออร์ไม่ดีเนี่ยร้านเราไม่สามารถประสบความสำเร็จได้ในระยะยาวหรอกครับ เพราะเคยมีลูกค้าของผมคนหนึ่งที่เขาเปิดร้านยำเขาทำเก่งมากนะครับ แต่เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าเขามีปัญหาเรื่องการควบคุมคุณภาพของอาหาร เพื่อนๆเดาออกไหมครับว่ามันเป็นไปได้ยังไง เป็นเพราะว่าซัพพลายเออร์เขาหามะนาวดีๆมาให้ไม่ได้ตลอดครับ วันนี้ดีอีกวันอาจจะไม่ดีอะไรประมาณนี้แหละครับ และถ้าใครเคยทำยำจะรู้นะครับว่ามะนาวเนี่ยแหละครับเป็นตัวแปรสำคัญที่ทำให้ยำอร่อยครับ ถ้ามะนาวไม่ดีเนี่ยยำเสียรสชาติไปเลยนะครับ ตอนนั้นลูกค้าคนนี้แหละครับเข้ามาคุยกับผมอยากจะขยายสาขาออกไปในหัวเมืองต่างๆ แต่หลังจากที่ผมสอบถามเกี่ยวกับธุรกิจของเขาไปแล้วเนี่ยผมก็ได้ค้นพบนะครับว่าเขามีปัญหากับซัพพลายเออร์อยู่ เพราะฉะนั้นผมเลยหยุดการขยายสาขาไปก่อน และมาโฟกัสที่การหาซัพพลายเออร์ใหม่ครับ ถึงแม้มันจะทำให้การขยายสาขาช้าออกไปหลายเดือนเนี่ยแต่มั่นใจได้เลยครับว่า ตอนที่ได้ขยายสาขาไปจริง ๆ แล้วเนี่ยแบรนด์ของเราจะแข็งแกร่งกว่าเดิมครับ ซึ่งในกรณีของ KFC ในอเมริกาเนี่ยถ้าเราลองศึกษาธุรกิจของเขาจะรู้นะครับว่าเขามีปัญหากับซัพพลายเออร์เข้ามาเป็นระยะเวลาหลายปีแล้วครับ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากจะขยายสาขาออกไปเยอะๆเนี่ยเราต้องนึกถึงเรื่องซัพพลายเออร์ก่อนเป็นอันดับแรกครับบทเรียนที่2ครับคือการควบคุมคุณภาพของสาขาและแฟรนไชส์ครับเราต้องยอมรับนะครับว่าร้านอาหารที่เปิดสาขาออกไปเยอะๆเนี่ยสิ่งที่มันท้าทายที่สุดก็คือการที่ทำให้คุณภาพอาหารมันดีเหมือนกับร้านแรกครับยิ่งถ้าเราไปเปิดแฟรนไชส์เนี่ยมันยิ่งเป็นอะไรที่ยากไปกว่าเดิมอีกนะครับเพราะถ้าเพื่อนๆคนไหนเคยทำธุรกิจเปิดแฟรนไชส์เนี่ยจะรู้นะครับว่าถ้าเราปล่อยให้คนที่ซื้อแฟรนไชส์ของเราไปปรุงอาหารเองเนี่ยรสชาติที่ได้มาแทบจะไม่เหมือนกับที่เราสอนเขาไปเลยนะครับถ้าจะมายกตัวอย่างง่ายๆให้เห็นภาพเลยเนี่ยเพื่อนๆลองนึกถึงคาเฟ่เมซอนดูครับถ้าใครที่เคยเดินทางไปต่างจังหวัดบ่อยๆได้ทานกาแฟจากคาเฟ่เมซอนหลายๆสาขาเนี่ยจะรู้นะครับว่าแต่ละสาขาเขามี signature ของรสชาติร้านเขานะครับเอาง่ายๆเลยก็คือแต่ละร้านรสชาติไม่เหมือนกันเลยครับแต่เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าคาเฟ่เมซอนเนี่ยเขามีสูตรมาให้ตายตัวแล้วนะครับแค่ต้องใส่ตามที่เขาบอกเท่านั้นเองอะไรที่มันง่ายขนาดนี้เขายังทำออกมาไม่เหมือนกันเลยครับเพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องที่ไม่น่าแปลกใจนะครับว่าในอเมริกา KFC เขามีปัญหาเกี่ยวกับการควบคุมคุณภาพครับแต่อาจจะมีคนที่มีความคิดขึ้นมาในหัวนะครับว่าเอ้าแต่ทำไมบริษัท CPALL เขาถึงทำได้ล่ะครับทำไมเขาถึงรักษาคุณภาพได้เหตุผลหลักๆเลยก็คือบริษัท CPALL เนี่ยเขาตัดแฟรนไชส์ออกจากกระบวนการผลิตให้มากที่สุดเท่าที่ทำได้ครับเราจะเห็นนะครับว่าแฟรนไชส์ของเขาส่วนใหญ่ที่จะต้องทำเลยเนี่ยคือการที่เอาอาหารมาอุ่นให้เราเท่านั้นเองครับแต่จะว่าไปก่อนหน้านี้เราก็เคยได้ยินนะครับว่าเขาจะทำอาหารตามสั่งด้วยถ้าเขาทำขึ้นมาได้จริงๆเนี่ยมันถือว่าเขามั่นใจในฝีมือการควบคุมแฟรนไชส์ของเขามากเลยนะครับเพราะฉะนั้นร้านอาหารไหนที่อยากจะขยายสาขาเยอะๆได้เนี่ยอย่างแรกที่เราจะต้องทำคือเราจะต้องทำระบบที่มันดีก่อนนะครับถ้าระบบภายในร้านไม่ดีแฟรนไชส์ไม่สามารถทำตามได้ง่ายๆเนี่ยมันอาจจะแปลว่าธุรกิจของเราไม่เหมาะกับการทำแฟรนไชส์ก็ได้นะครับบทเรียนที่3ครับการทำการตลาดต่อเนื่องเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆครับเพื่อนๆรู้ไหมครับว่า KFC ในประเทศไทยเราเนี่ย 100% ไม่ได้เป็นของบริษัทเขาเองนะครับเขาขายแฟรนไชส์ให้กับบริษัทใหญ่ๆไปทำทั้งหมดเลยครับเพราะว่าอะไรงั้นเหรอครับเพราะว่าเขาเก่งการตลาดและการคิดสูตรไงครับเขาไม่ต้องมานั่งปวดหัวเรื่องการบริหารร้าน KFC หรอกครับและสิ่งที่เขาจะต้องโฟกัสและทำทุกวันนี้คือการสนับสนุนแฟรนไชส์ของเขาด้วยการทำการตลาดและ branding อยู่ตลอดเวลาครับดังนั้นเราจะเห็นนะครับว่าบริษัทใหญ่ๆพวกนี้เขาจะมีงบการตลาดและการโฆษณาไว้ต่างหากเลยครับเพราะฉะนั้นถ้าใครที่ทำธุรกิจอยู่เนี่ยไม่ว่าธุรกิจจะเล็กหรือจะใหญ่นะครับผมอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆมีงบการตลาดและโฆษณาเอาไว้ส่วนหนึ่งหน่อยนะครับเพราะว่าในสภาวะตลาดปัจจุบันที่แข่งขันกันสูงมากๆเนี่ยผมไม่เชื่อนะครับว่าธุรกิจไหนจะสามารถอยู่ได้ยาวๆโดยไม่ทำการตลาดเลยครับไม่ว่าธุรกิจเราจะเป็นอะไรจะเล็กหรือจะใหญ่เราควรจะเข้าใจกลไกการตลาดและการโฆษณานะครับและในสุดท้ายเนี่ยไม่ว่าเพื่อนๆจะทำธุรกิจอะไรไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยยังไงแล้วผมขอให้เฮงๆนะครับ